สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปงานมหกรรมหนังสือระดับชาติกันค่ะ หรือที่เรียกกันง่ายๆว่างานหนังสือนั่นเอง เราก็มีโอกาสได้มางานหนังสือหลายครั้งแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าครั้งอื่นๆเลย เพราะว่าเราจะมาตามหาหนังสือที่เราได้มีโอกาสวาดภาพประกอบให้ค่ะทุกคน ดีใจมากอะทุกคนแบบว่าพอรู้ว่าหนังสือที่เราได้วาดภาพประกอบอะได้มาขายในงานอย่างเงี้ย ก็ลุ้นมากๆเลยนะคะว่าจะมีชิ้นไหนหมดไปก่อนไหมหรือว่ามาไม่ทันไหมเพราะว่ารอบนี้ก็มาช้าด้วยนะคะ มาวันที่ 20 เลยใกล้ปิดงานแล้วด้วย ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะว่าจะได้ครบไหมค่ะ ไปกันเลย คือพระจันทร์ยังอยู่เลยอะ <gasps> มืดเวอร์ นี่
ได้ยัง
6 โมง 6 โมง พระจันทร์ยังไม่ลงไปจากฟ้าเลยทุกคน ไหนอะพระจันทร์หายไปไหนแล้ว
อยู่ข้างบน
นี่ ไป คนขับเรามาจากไร่อ้อยนะคะทุกคน เรากำลังจะไปรับ ผู้โดยสารอีกท่านหนึ่ง อยู่ไร่ข้าวโพดนะคะทุกคน <laughs> ชีวิตชาวต่างจังหวัด ตื่นอย่างเช้า มาก แต่ก็ยังรู้สึกว่าสาย
เออเออยังรู้สึกว่าสายอยู่จ้ะ
ใช่ไหมเราตื่นกันเหมือนจะไปทัศนศึกษา
เออเออไปทัศนศึกษายังไม่ตื่นเช้าขนาดนี้เลย จริง ตอนอยู่มหาลัยก็ไม่ได้ตื่นเช้าขนาดนี้
มีโทรศัพท์เราถ่ายได้แค่นี้เศร้าเวอร์ แต่ว่ามันสวยมากนะ รถติดมากเวอร์ <laughs> ใน GPS 10 นาที แต่ของจริง
ต้อง ครึ่งชั่วโมง
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเขียวแล้ว เร็วจังอะ
เออตามเข้าไป
เย้ถึงแล้ว
อืม
ถึงแล้ว นี่ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่ม ตามหาหนังสือกันเลยใช่ไหม
ใช่ ไป
เริ่มเลย ไปไหนก่อนดี
อันนี้เดินเดินดูเลย
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ามาเช้าหรือว่ามาวันหลังๆด้วยเนาะ แล้วก็มาวันธรรมดาด้วย
มันมีถึงวันนี้ละ 22 23
รู้สึกว่า คนน้อย ตอนนี้เดินสบาย แต่ตอนบ่ายคนอาจจะเต็มแน่นก็ได้
ใช่
เออ อุ้ยเดินชิลเวอร์
ไม่เคยเดินชิวขนาดนี้มาก่อนวะปกติมาวันแรกๆไม่ได้แคปลืม
เออ ไม่เคยเดินชิลขนาดนี้มาก่อน ได้กันคนละเล่มสองเล่ม คนละเล่มสองเล่มสามเล่ม <laughs> นี่เจอแล้วบูธนี้ นายมีบุ๊ก K15 เดินมาสักพักนะคะ เราก็เจอเล่มแรกแล้วนะคะ เล่มนี้เลย อย่าเก็บอารมณ์ไว้ให้ใจเจ็บปวด เป็นของทางบลูมนะคะ ภาพที่ส่งไปเป็นแบบนี้เลย แล้วทางสำนักพิมพ์เนี่ยก็เอาไปจัด layout ใหม่ ออกมาสวยมาก คนจัดปกเก่งมากอะทุกคน นี่เดินมาเจอเลย อันนี้ไง เจอแล้ว เนื้อหาด้านในก็ดีมากเลยทุกคน เป็นเรื่องของการที่เราแบบยอมรับความอ่อนแอเพื่อเข้าถึงอารมณ์ที่แท้จริงในใจของเรา แล้วก็เขียนโดยนักจิตวิทยาด้วยนะ เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบมาก แล้วก็เป็นอีกเล่มนึงที่เราภูมิใจมากๆ ตอนนั้นสำนักพิมพ์ส่งมาให้เรา2เล่มด้วยนะทุกคน เราก็เก็บไว้อ่านเล่มนึง แล้วก็อีกเล่มนึงเราส่งให้อาจารย์ที่เป็นคนสอนเราทำหนังสือ ก็เป็นอีกเล่มที่เราภูมิใจจริงๆนะทุกคน นี่เจอแล้ว Lindy House เจอแล้วอีกร้านหนึ่ง Lindy House ครับ มาถึงเล่มต่อไปกันแล้วทุกคน เราลุ้นมากไม่รู้ว่าเล่มนี้หมดหรือยัง เล่มนี้เป็นของสำนักพิมพ์ Lindy House เป็นหน้าปกหนังสือนิยายเล่มแรกในชีวิตของเราเลยทุกคน มีอ๋อมีอันอยู่เจอละ <laughs> ไม่ต้องถาม จริงๆแล้วเราก็มีเล่มนึงแต่ว่าเราอยากเป็นเล่มอ่านเล่มนึงแล้วก็เป็นเล่มเอาไว้เก็บเล่มนึงเพราะว่าก็ค่อนข้างมีคุณค่าทางจิตใจเลยนะอันเนี้ย พนักงานน่ารักบริการดีมากเลยทุกคน เราแอบได้น้องคนนี้มาอีกเล่มหนึ่งด้วย ซื้อ2เล่มเลย ต่อไปเป็นบูธของ Everwise ทุกคน เราได้มีโอกาสวาดภาพ box set ให้กับนี่เลย How to Date Online ยังไงให้พัง นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราเลยนะ ที่ได้วาดภาพ box set ทางทีมงานก็น่ารักมากๆเลย แล้วก็ตั้งใจทำงานกันมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่าเรามาไม่ทันทุกคนน้องหมดแล้ว สรุปวันนี้ที่เรามาตามหา2เล่มกับอีก1บล็อกก็ได้ไป2เล่มค่ะทุกคน ต่อไปก็ได้เวลาช็อปหนังสืออื่นๆแล้วค่ะทุกคน <laughs> เพราะเราก็มี list หนังสืออื่นๆที่จะมาซื้อในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะคะทุกคน ไปดูกันเลย คนน้อยมากถ้าเทียบกับวันแรกๆ นี่ถิ่นเรา ในที่สุดค่ะ ถึงแล้วนี่คือถิ่นเรา หนังสือการ์ตูน
Yes sir.
หยิบเลย
อันไหนไม่เจอถามพนักงานก่อนได้ค่ะ
อันนี้นี่มันมีไม่ครบใช่ไหม
อันน่ะใช่มีไม่ครบตัวเอง รถมัน ยังมีมาเติมอยู่แต่ตอนนี้ของมันหมดชั่วคราวค่ะ
แง่ม็อบมีไม่ครบอ่ะทุกคน แต่ก็ได้เล่มอื่นมาแทน เดี๋ยวม็อบไปสั่งเว็บเอาก็ได้ บรรยากาศในงานหนังสือนะทุกคน เอาแค่ว่าเราเดินมาแล้วเห็นหนังสือเยอะๆรอบตัวเราเต็มไปหมดอ่ะ เราก็รู้สึกดีแล้วอ่ะทุกคน หนังสือในงานก็มีหลากหลายมากๆเลย ก็คือลิสต์หนังสือมาแค่ไหนแต่ว่าก็ซื้อเพิ่มอยู่ดี ถ้าบูธไหนพนักงานขายเก่งๆนะทุกคน ล้มละลายไม่รู้ตัวเลย ในงานก็มีทั้งของถูกลิขสิทธิ์แล้วก็ของผิดลิขสิทธิ์ด้วยนะทุกคน ใครอยากสนับสนุนของลิขสิทธิ์เนี่ย ก็แนะนำให้เข้าเป็นพวกบูธใหญ่ๆของทางสำนักพิมพ์หรือของทางบริษัทนั้นโดยตรงเลยดีกว่านะคะ เราจะได้มั่นใจว่าเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยไปสนับสนุนผู้ผลิตจริงๆ ก็จบไปแล้วนะคะกับการทัวร์งานหนังสือตามหาหน้าปก box set ที่เรามีโอกาสได้ไปร่วมงานนะคะ ใครไปงานมาแล้วเนี่ยอยากพูดคุยตัว topic ไหนเนี่ยคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ นั่นไข่ต้มหรอ จับกินซะเลยไข่ต้ม